ระหว่างการเดินทาง 3 วันของเราอะนะฮะ ไม่ใช่ยิงยาวทีเดียว นะฮะ แต่ก็มีจอดกันบ้าง ซึ่งเขาก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยลงมาเดินได้ประมาณ 10 นาที 20 นาที แน่นอนฮะ ต้องมีของขายอยู่แล้ว เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง
Разрешение на раков. Вон это одна тварь торгует.
ลองไหม เหมือนกับซาลาเปาอะ
Джувенти.
กลิ่นก็เหมือนซาลาเปากลางๆรัสเซียมีซาลาเปาด้วยเหรอ อันนี้หอมใช้ได้ ลองหน่อยแล้วกัน หอม มีเนื้อ ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะฮะ แล้วก็มีหอม โดนฮะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ส่วนอีกอันหนึ่งนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าแถวนี้เขาเรียกว่าอะไร แต่แถวบ้านผมนะฮะ เขาเรียกว่าซาลาเปานั่นเอง ลองหน่อย รสชาติเหมือนกันเด๊ะเลย แต่อันนี้เนี่ย มัน ไม่แห้งเหมือนซาลาเปาบ้านเรา ข้างในก็คล้ายๆกันนี้ครับ ก็มีเนื้อ ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรนะฮะ แล้วก็มีหอม อร่อยครับ ร้อนๆเหมือนกัน ซาลาเปารัสเซีย